สวัสดีครับ channel ไม่ไรสไตล์ครับผม พบกับผมบ่าวกึมครับ มื้อนี้บ่าวกึมสิมาหาตัดต้นบุก หรือว่าต้นอีกระพุกอีกแล้วนะครับเนาะ ยุ่งหลาย ที่บ่าวกึมตัดไปว่างมื้อก่อนนี่กินไปแล้วครับ ส่วนมากกะหนึ่งบ่ทันได้แกงเนาะครับเนาะ อย่างหนึ่งบ้านบ่าวกึมกับขั้วใหญ่เนาะครับเนาะเฮ็ดอีหยังแต่ละเทือนต้องเฮ็ดหลาย แจกพี่แจกน้องบ้านใกล้เรือน เคียงน้ำเนี่ย ก็เลยเบิดบ่ทันเฮ็ดคลิปแกงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกึมก็เลยสิมาตัดใหม่ครับ เพื่อว่าเสี่ยวไปเฮ็ดคลิปแกงต้นบุก หรือว่าแกงต้นอีกระพุกให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งเนาะครับเนาะปีนี้บ่าวกึมบ่ทันได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ก็เลยสิเฮ็ดคลิปแกงให้เบิ่ง อีกทีหนึงเนาะครับเนาะ สิตัดเอาแต่พอแกงครับบ่เอาหลายดอกมื้อนี้ นี่ครับได้มาแล้วต้นงามๆนี่ครับ เรียวๆสวยๆงามๆเลยใบซุปรูปครับผมนี่ จังซี่ถือว่าใบซุปรูปครับ กำลังกินเลยล่ะ มาคือมารถเครื่องมากครับมื้อนี้ เพราะฉะนั้น เอาไปยาวๆบ่ได้ มาเพิ่มสิหั่นท่อนหั่นท่อนแล้วก็ เอาใส่ถุงเอาใส่กระเป๋าครับ ใส่ได้ดอกเพราะว่า กระเป๋าหอยอยู่รถบ่ได้เอามา ใส่ได้อยู่ครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาหลายนะครับเนาะ ตัดจากท่อนดี สามท่อน ตัดจากสามท่อนนะครับเนาะ นี่ครับ เมือกยางพื้นบ่เคยค่อยบอน เฮียสอดออกกระเป๋านะ นี่ครับเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวบ่ขึ้นไปตัดอีกจัก สองสามต้นก็หั่นใส่จังซี่แล้วก็เอาใส่นี่ครับ แล้วเราก็ใส่กระเป๋าอีกทีหนึ่ง เมือกคั่นเพิ่นค่อยบ่ออกถือกระเป๋าถือกันเนื้อเฮาคั่นเนาะครับเนาะต้นนี้บ่เอาดอกครับถ้าแม่นว่าเอาก็เอาได้อยู่ตามหลักแหละเพราะว่าเพิ่นก็บ่ทันถือว่าบานหลายนะครับเนาะซ้ำนี้ใส่ได้อยู่แต่บ่เอาดอกไปหาเอาต้นเรียวๆงามๆอันนี้เพิ่นก็อยาก ใหญ่อยู่แต่ห่างสั้นเนาะครับเนาะ เอาต้นงามๆดีกว่า ไปครับไปตัดอีกจักสองสามต้น ได้แล้วครับนี่ ถือว่าสูบรูปอยู่ครับใช้ได้อยู่ พอละมั้งอีกสองต้นนี่ ต้นนี้ก็กำลังกินครับตำนี่ สูบรูปสูบรูป บุกไก่ ต้นบุกปลาต้นเพิ่นก็มีหลายสีนะครับเด้อ บางต้นก็จะเป็นออกสีดำๆสีน้ำตาล บางต้นก็เขียวเบิดต้นอันคือต้นแรกที่เบ้าคืมตัดไปเนาะครับเนาะต้นนั้นเขียวเบิด อันนี้ออกเขียวๆ อันนี้ก็ออกอย่างไร น้ำตาลปนเขียว บางต้นก็จะออกสีดำเลยดิครับสีดำคำเนาะ แต่ว่ารวมๆกันแล้วก็ เบ้ากึมเกิน ต้นนั้นบุกป่าล่ะนะครับเนาะ ต้นอีกระพุกป่า สีใดก็ช่างกินได้คือกันเบิดครับผม ต้นบก4ต้นครับปอกออกมาครับ หั่นแล้วก็ได้ซ้ำนี่ละ ที่แรกว่าคือมาเสียว3ต้น ยันเพิ่นหน่อยโพดยันมาพอนะครับเนาะแม่นดีล่ะ ดีที่บ่าวคือมา4ต้นครับ อันที่เรากับพาเนี่ย อันใดรับใหญ่เขากับพานะครับเนาะช่วงปลายๆมันก็บ่ต้องพาได้ มักตอนนี้ใหญ่เปื่อนๆได้บ่าวกึมก็ได้ เต็มปากเต็มคำ ยำ กวบกวบ จะกวบจะเกียบแล้วให้ลาต้มมันบกวบดอกนะครับเนาะ เอา ถุงมือผมมีหรอครับ มาเกิมก็เลย <laughs> ใส่ถุงพลาสติกนี่ละ กันเพิ่นขั้นมันถือนะครับเนาะปกติบ่าวกึมปอกทุกเทือก็บ่เคยใส่ดอก แต่ว่าเขาเฮ็ดให้คนเบิ่งเขาก็ต้อง เฮ็ดวิธีที่ถูกเนาะครับเนาะเดี๋ยวผู้ลางคนเพิ่นไปเฮ็ดนำเพิ่น สิคันมืออีกละ ว่าบ่าวกึมคือบ่ ใส่ถุงมือคือบ่ใส่หาหยังใส่ มือแหนมบ่คันว่าอีกแล้วเนาะครับเนาะ บ่าวกึมปกติบ่ใส่ดอกมันมึนมันด่านเพราะอย่างมือบ่าวกึม <laughs> แต่ว่านี้ก็เฮ็ด ให้คนเบิ่งเนาะครับเนาะเขาก็ safety ไว้แน่กันไว้ดีกันละเอา คันนี้ดีนะครับแต่มันถือก็ได้ เอา ต้นใหญ่เราก็หั่นผ่าซีไปเลยครับ นี่ ซีเครื่อง น้ำยานุ่งยานาง เครื่องกงเครื่องแกง บ่าวกึ่มเฮ็ดไว้เบิดเรียบร้อยครับ รอแต่ปอกนี่แล้วหั่นนี่แล้วบ่าวกึ่มก็สิไปแกงแล้วครับ แกงใส่น้ำยานางครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวแล้วล่ะ ลืมบอก ไอ้ บ่มีเนื้อมีเถิกอันไหนดอกครับบ่าวกึ่มสิแกงใส่ปลากระป๋องเด้อมื้อนี้ แกงต้นบุกใส่ปลากระป๋องซั่นแล้ว ปลาที่ไอ้ได้มาวันนั้นที่เหลืออยู่มื้อเช้านี้เอาไปปล่อยแล้วครับ ปลาเข็งแน่ปลาค่อแน่ขังไว้โดนเพิ่นจ่อยนะครับเนาะ ปล่อยเพิ่นลงน้ำลงในให้เพิ่นไปแพร่พันธุ์ไปหยังไป เดี๋ยวฝนตกไหมหยังไหมเฮาค่อยไปหากินใหม่ครับ ไปครับ ไปแกงกันบัดนี้ แล้วแล้วเด้นี่ ถ่านแดงแล้ว เฮามาลงมือแกงกันเลยครับบัดนี้ น้ำยานางข้นๆเลยมื้อนี้ ตั้งไฟให้เพิ่นเดือดครับ ยังบ่ต้องใส่หยังทั้งสิ้น รอเดือดครับผม น้ำยานางเดือดแล้ว เฮาก็เอาต้นบุกที่เฮาปอกหั่นไว้นี่ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำยานางมีอยู่เด้อ บ่าวกึ่มบ่ใส่ บ่ทันใส่หลายครับ เพราะว่าใส่หลายโพดเพิ่นสิลวงน้ำอีกละ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำต้นบุกเพิ่นก็ออกอีกเนาะครับเนาะ เสียสีแข็งๆเติบ เดี๋ยวเทกันเด้อ สิเหี่ยวบ่ หยุมคือสิบ่แล้วจักเทื่อนะ สี่ต้นก็เต็มหม้อพุ้นเด้อนี่ เห็นว่าก็ได้ <laughs> แนวต้นบุกมันต้นใหญ่นะครับเนาะ ปิดฝาไว้ครับบัดนี้ ยังบ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้นครับ ต้นบุกอ่อนๆกำลังสุบรูป บ่ต้องต้มโดนดอกครับ ก็เปื่อยแล้วละคิดว่านะ บัดนี้เฮากลับมาใส่แนวส้มๆตัดคั้นครับผม นี่คืออิหยัง นี่คือใบมะขามอ่อนกับยอดผักติ้วครับผม ยอดผักติ้วมันยอดบักใหญ่งามๆนี่บ่าวกึ่มหั่นๆครับ นี่ ตัดคั้นครับผม ใส่ลงไปโลด ปรุงเครื่องกันเลยล่ะครับวันนี้มา เครื่องแกงใส่ลงไปครับ เครื่องแกงตำอิหยังแน่ ข่าตะไคร้เกลือ พริกแดง แล้วก็ของแนวนี้ต้องใส่ กระส่ายน้ำเด้อครับเด้อคือกันกับแกงหน่อไม้ล่ะเครื่องแกงแนวหมู่นี้เขาต้องใส่กระส่ายน้ำครับมาเติมใส่กะปิพร้อมครับผมหอมแดงน้ำเอาละเครื่องแกงเขานั่นละเอา จวดลงไปครับ นี่เด้อ น้ำคนโคกก่อน ถ้าแม่น้ำแห้งเบากึ่มเจียวน้ำยานางใส่อีกครับยังเหลืออยู่ เบากึ่มมาท่านใส่หลายนะ อิหยังต่อบัดนี้มา น้ำปลาร้าครับผม ปลาร้านัวๆใส่ลงไป โอ้โห นัวๆเติบเนาะครับเนาะเอา น้ำปลาร้าเพิ่นบ่ค่อยเข้มปานใดสิจางๆใส่หลายๆเติบครับ แป้งนัวจวดลงไปครับบัดนี้ นี่ครับแป้งนัวใส่ลงไปบ่มักบ่กินบ่ต้องใส่นะครับเด้อ ใส่หยังอีกบ่าวกึมใส่ปลากระป๋องป๋องหนึ่งครับผมเฮาบีบีให้เพิ่นปนๆน้ำเนื้อเพิ่นเฮาก็ใส่ลงไปเบิดน้ำกันนี่แหละครับนี่ โอ้แข็งๆเลยเด้ สงสัยต้องเพิ่มน้ำอีกบ่เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนครับ ในกระป๋องก็มีเสียดายเดี๋ยวล้างกระป๋องก่อน โอเค คนมึงรู้ป่ะนี่ โอ้ คักแน่เอา เข้าเครื่อง พอบ่ครับน้ำพอบ่ น้ำยานั่งเรืออยู่ดิ แข็งๆที่บ่ พอดีเนาะครับเนาะซ้ำนี่ ถือว่าบ่น้อยดอก ยังบ่นี่บ่คืมใส่หยังในเดี๋ยวลืมด้วยนี่ เบิดแล้วละเอ้า เปื่อยแล้วครับแล้วนี่เบิ่งซ้ำนี่ก็หู้แล้วครับนี่ต้มโดนไรมันสิเปื่อยโพดบ่เป็นตะกินซีมกันนะครับเด้อ มะขามเปียกบ่าวกึ่มบ่ได้ใส่ดอกครับ ส้มจากกันใบมะขามครับ ใบผักติ๋วก็พอแห้งแล้วครับ ส้มละ เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ ยังบ่แน่ใจ <laughs> ใช่ล่ะ เกลือเกลือเกลือ ขาดความนัวจากเกลือครับผมนี่ใส่ลงไปเลย แล้วเราเด้นี่ เฮ็ดแล้วเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิกินโซ่จักถ้วยหน่อยนึงก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ใช่ล่ะ พักบ่าวกึ่มเอาไว้ใส่ เริ่มใส่หยังบ่ช่วงบ่าวกึ่มเด้อมันเริ่มใส่หยังปรุงเครื่องกับปรุงบ่แล้ว ปลาแดกปลาร้า แป้งนัวใส่แล้ว ของตัดขั้นก็ใส่แล้วเบิดแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ผักขากับผักอีตูครับนี่ใบมะกรูดน้ำ2ใบ ใส่ลงไปเลยครับจวดๆใส่เบิดเลยเด้บ่าวกึ่มมัน <laughs> พ่อกระเทือนนะ ซื้อมาเท่าไหร่ก็ กำ5 บาทบ่ ผักขาอันอยู่บ้านมันแกงหลายเทื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันเหี่ยนเนาะครับเนาะ ซื้อเพิ่น5 บาทเอา หอมๆเลยครับบัดนี้ มา คนเข้าเครื่องดู บ่เละง่ายดอก นี่ ซีมอีกเทื่อนึงเด้อบัดนี้ ใส่เกลือลงไปท่านพอดียัง เห็นหุงบ่ล่ะมันมีแต่ไอน้ำเนาะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวซีมอีกก่อน ใส่ได้ครับผมแซ่บ การแกงต้นบุก หรือว่าต้นนี้กระพุกนี่เทคนิคการแกงก็คือ แกงอีหลอกเขาเหรอครับ ต้องหาของสมๆตัดขั้นเพื่อน อันนี้สูตรบ่าวกึ่มนี่ สูตรของยาซอยโดยเฉพาะเลยครับผู้ลางคนเพิ่นก็สิ ใส่เครื่องแกงเครื่องหยังก่อนก็ได้ครับแต่บ่าวกึ่มสิใส่ที่หลังครับกับพวกตัดสมผู้ลางคนเพิ่นก็สิใส่ของสมก่อนเด้ แบบผมมะขามเพิ่นใส่พร้อมกันครับตอนต้มเลย แต่บ่าวกึ่มต้มก่อนครับค่อยปรุงเครื่องใส่ใบ มะขามตัดขั้นตัดหยังที่หลังครับแล้วเรียบร้อยแล้วเอาต้มโดนชิดเละอ่ะตักให้เบิ่งครับผม ยั่วๆเลยเด้ นี่ครับผม แกงต้นบุกครับบุกปลาเข้านี่ละ บุกหยังบุกข้างคกข้างหยังละสรุปกับบุกปลานั่นละบ่าวกึ่มเอิ้นบุกปลาครับผมคนแกงกินบ่เป็นสิขั้นเด้อครับเด้อนี่ คนแกงกินเป็นสิแซ่บครับผมเพิ่นสิได้ความหวานจาก ต้นบุกเนาะแนวมันกำลังสุบลูกอ่อนๆครับผม แล้วละครับไปเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิกินโซ่จังหน่อยครับผม หาหมองนั่งกินโซ่ให้มันได้บรรยากาศได้วิวดีๆเนาะครับเนาะอันนี้บักอื้อ บ่าวกึ่มปลูกเองนะครับปลูกปนกัน บักอื้อกินหน่วยกับบักอื้อกินดอกครับ ปลูกปนกันกำลังงามมันท่านเป็นหน่วยดอก นั่งกินแต่บองเก่าเลยเดี๋ยวพี่น้องท่านผู้ชมเขาสิเบื่อเนาะครับเนาะนี่ครับ ใหม่ๆห่อนๆเลยครับผมกินหลายบ่ได้เดี๋ยว สิบ่กินข้าวแลงอีกนะ นี่ครับต้นบุกครับที่บ่าวกึ่มแกง กำลังอ่อนสุบรูปเป็นตะกินครับนี่ ห่อนๆเลยเด้ โอ้แซ่บครับโอ้รั่วขนาดเลย หอมผักขาหอมผักอีตู หอมมัน กระส่ายเนาะครับเนาะ ข้าวต้มเพิ่นกับเปื่อยดีครับ มันไงก็ให้จะไกลแล้วไม่ไง ผู้เฒ่าเนาะให้ไก่ให้กาไปละ แซ่บๆเลยครับ ไม่ได้กินง่ายๆได้ปีนึงได้คนจะได้กินแกงบุกแกงต้นบุกนะครับเนาะ ครับ นี่ บ่ ต้นบุก อันนั้นต้นอ่อนๆสุบรูปเขาต้องต้มโดนนะครับเพราะว่าเพิ่นเปื่อยเร็ว ฮ้อน ผู้ลางคนเพิ่นแกงกินบ่เป็นนะครับเนาะ แกงเลยเด้อครับเด้อเฮ็ดคือบ่าวกึมละรับประกันครับบ่มีการคั่นครับ แกงคือบ่าวกึม เป๊ะๆเลยเด้อ มันได้ความหวานจาก บุกมันอ่อนมันหวานเนาะครับเนาะถึงบุกแก่กับหวานครับเพราะว่าของพวกนี้เพิ่นหวานแกงบ่เป็นขั้นครับผมเสร็จแล้ว นี่ครับ แซ่บๆเลย ปกติบ่าวกึมที่ตอนใหญ่ๆเปิดเรือกว่านี้อีก แต่ทีนี้บ่าวกึมฟ้าวเฮ็ดยันมันบ่แล้วง่ายมันต้มแต่มันตอนใหญ่ต้มมันคือสิโดนเติบนะเพื่อสิเปื่อยเนาะครับเนาะ บ่าวกึมก็เลยหั่นๆเฮ็ดตอนนี้หน่อยเพื่อที่ได้เฮ็ดคลิปแล้วก็กินโซ่พี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ อ่อนรัวๆครับผม จักโมงละบุนั่งอีกพื้นว่ามันสอดมือ ท่านหาโมงมั้ง ฮ้อนฮ้อน นำไปแลกปลาใส่ลงไปแดงนัวๆแซ่บๆ ครับ โอ้ยแซ่บ แน่นอน ปีนึงก็จะได้กินเทื่อนึงครับผมไม่ธรรมดาเด้ของแซ่บๆของขึ้นออกมาจากในดินปุ่นนี้หัวมันอยู่ในดินงอกออกมาให้กินนะครับเนาะ ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจน้ำเด้อ ผู้ใดบ่เคยกิน เดี๋ยวบอกลาก่อน ขอบคุณที่รับชมเด้อครับเด้อคลิปนี้บ่าวกึมกับจิราประจำนี่ละ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับ กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม คลิปนี้บ่าวกึมลาไปจำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย กินเบิดตัวหน่อยพอดี อ้วนรั่วอ้วนรั่วแซ่บขนาด